เริ่มเรื่องมาเนี่ยเราก็จะเห็นผู้หญิงคนนึงนั่งในภัตตาคารหรูดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะชื่อคุเมะซูมุกิเธอน่าจะเป็นเด็กมหาลัยปีหนึ่งเพิ่งมาแนะนำตัวให้ทางมหาลัยรู้นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วรู้สึกว่าเธอคนนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จกับความรักกับเขาสักทีนะ เธอก็เลยจะหาผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมหาลัยของเธอ เอ้ามึงไม่ได้มาเรียนนี่หว่ามึงมาหาผู้ชายนี่เฮ้ย แล้วเธอคนนี้ก็หันไปเห็นไอ้หนุ่มคนนึงนะไอ้หนุ่มคนนี้น่าจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ ไอ้หนุ่มคนนี้ชื่อว่าคาคุงคนเฮียชื่อคาคุงโอ้โหสุดยอดเลยชื่อเต็มของหนุ่มคนนี้ชื่อว่าโทโจคานาเมะดูเหมือนว่าคาคุนี่น่าจะอยู่ปี3ของมหาลัยนะเขาก็มารับน้องปี1ด้วยและดูเหมือนว่านางเอกของเรานี่จะตกหลุมรักไอ้หนุ่มนี่ซะแล้ว และดูเหมือนว่าคาคุนี่น่าจะหาคนคุยเหมือนกันนะ คุยเยอะหรือเปล่า น่าสงสัยนะเนี่ยหน้าตาแบบมึงนี่เหมือนซ่อนความชั่วร้ายอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง จากความคิดของกูแล้วกูไม่รู้ว่ามึงคุยเยอะหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจแล้วรุ่นพี่ก็บอกกับนางเอกนะว่าให้สนิทกับพระเอกไว้แล้วดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคาคุนี่น่าจะคุยกับคนไม่ค่อยเก่ง ใช่เลยใช่หรือเปล่าไอ้คาคุ มึงคุยไม่เก่งจริงหรือเปล่า ฮันแน่ ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อเด็ดขาดว่ามึงจะพูดน้อยใช่หรือเปล่ารุ่นพี่อย่าห้ามสิครับ ผมรู้ ว่ามันจะหลอกฟันนางเอกแน่แต่มันจะไม่รู้ <laughs> เรื่องแค่นี้ ผมรู้ ดูเหมือนว่านางเอกของเราจะตกหลุมรักพ่อหนุ่มคาคุของเราเข้าซะแล้วดูเหมือนว่ารุ่นพี่ของเรานี่ก็จะเต็มใจนะให้ทั้งสอง สลับที่นั่งด้วยกัน แม่ รุ่นพี่นี่รู้ใจจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวตอบรางวัลให้ทีหลังเลย ก็ตามเคยของหนุ่มสาว รู้สึกว่าสองคนนี้น่าจะคุยกันถูกคอนะเอาเลยคาคุ กูรู้มึงตกได้แน่มึงตกนางเอกได้แน่ๆเชื่อกูเชื่อในตัวมึงเชื่อ รู้จักว่าความเชื่อถือนะ แล้ววีรบุรุษก็ออกมา เหมือนว่า ไอ้หนุ่มคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนของพระเอก ในเรื่องนี้นะ แล้วเขาก็บอกกับนางเอกว่าอย่าไปหลงกลผู้ชายคนนี้ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็น่าจะเป็นไอ้คาคุนั่นแหละ และเราก็ตัดมาในแท็กซี่แม่มาเร็วไปเร็ว เธอก็บอกกับพระเอกไปนะว่าใน บรรดาผู้ชายที่เธอคบมาไม่มีใครดีสักคนเลย <laughs> ทำไม พอคุยเรื่องราวกันไปสักพักนี่ก็ หลับเลย หลับแล้ว หลับเร็วไปไหนแล้ว โอ้โห แล้วคาคุของเราก็พาคุเมะของเรามาส่งที่หอพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมกูเห็นภาพนี้แล้วสมองกูคิดไปทั่วเลยวะ หรือว่าสมองกูมันคิดไปเอง หรือว่าเป็นอย่างที่ เขาพูดกัน เอาแล้วพระเอกว้าวแล้วจับคางแล้ว ยังไง พระเอกเอาปากไปใกล้นะแล้วบอกว่าเธอน่ะใจดีเกินไปแล้วก็บวบบวบแล้ว <laughs> ปิดแล้วกูไม่ให้ดูหรอก อยากดูไปดูเอา ไปดูเอานะวาร์ปอยู่ท้ายคลิป ถ้าใครรู้ก็ เงียบไว้ส่วนใครที่ไม่รู้ก็ไปหาดูเอา แล้วเราก็ตัดมาที่หน้ามหาลัยที่นางเอกมาสมัครเรียนแล้วเราก็ตัดมาที่ทางคุเมะกันบ้างดูเหมือนเธอจะมาสำรวจมหาลัยที่เธอสมัครนะ และเธอก็ได้เพื่อนใหม่มาหนึ่งคนข้างๆดูเหมือนว่าคุเมะของเรานี่จะหันไปเจอ คาคุที่กำลังเต้นอยู่และเราก็รู้แล้วว่าณที่นางเอกมาเรียนที่มหาลัยนี้ก็คือมหาลัยสอนเต้นนั่นเองแล้วคาคุของเรานี่เป็นครูสอนเต้นด้วยนะแม่ไอ้เฮียนี่ไม่ธรรมดาไม่แปลกใจที่สาวตึม แล้วคนภาคพูดยังไม่ทันขาดคำเลยสาวมาแล้วลุมล้อม แม่ไอ้นี่นี่เสน่ห์แรงจริงๆแล้วเพื่อนนางเอกนี่ก็อยากจะไปแจมด้วยนะแต่นางเอกจับไหล่ไว้พูดแล้วพูดว่า นั่นของกู ของกูมึงไปมึงตายนะเอ้า <laughs> มึงไปมึงตายนะเอ้า แล้วตัดมาที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าดูเหมือนว่า คาคุจะทำน้ำหกใส่นางเอกนะแล้วทีนี้คาคุของเราเลยพานางเอกมาเปลี่ยนเสื้อแล้วคาคุของเราเนี่ยก็เอาเสื้อของตัวเองให้คุเมะใส่แหมทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเชียแล้วสถานการณ์พาไปแล้วนะ จับแล้วจับกดแล้วนั่นน่ะ แล้วก็บวบไปหนึ่งทีบวบไปหนึ่งทีแล้วก็ปิดปิดปิดเดี๋ยว YouTube เล่นกูเอาแล้วก็ปิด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 ไว้ก่อนปิดไว้ก่อนแล้วรู้สึกว่าจะมีเสียงเคาะประตูนะ ไอ้คาคุคิดแล้วมึงจะมาอะไรตอนนี้วะกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยและคนเคาะประตูนี่ไม่ใช่ใครอื่นนะรู้สึกว่าเหมือนจะรู้จักกับนางเอกรู้สึกว่าไอ้หัวทองนี้น่าจะเคยจีบนางเอกมาก่อน เลยรู้จักกันแล้วรู้สึกว่าไอ้หัวทองนี้น่าจะคิดว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกันนะ เลยขอโทษกับ คูเมะไปดีนะมึงขอโทษเขาไปอ่ะไม่งั้นมึงโดนหมัดในคาคุแน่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 เลยละคาคุกูนี่กำหมัดรอแล้วมั้งตัดภาพมาที่คาคุกับคูเมะ รู้สึกว่าคาคุนี่น่าจะพาคูเมะมาดูห้องตัวเอง มันชักจะมีอะไรแปลกๆคนภาคว่าต้องใช่แน่ๆ และเช้าวันถัดมา รู้สึกว่าน่าจะผ่านการกระชุ่มกระชวยกันมาแล้ว และเขาสองคนก็มาคุยปรับความเข้าใจกันนะ และเขาสองคนก็ได้เป็นแฟนกันในที่สุดจบแล้ว จบแล้วไม่มีต่อแล้ว สำหรับเรื่องนี้คะแนนส่วนตัวของผมที่ผมให้นะ ประมาณ 9.2 คะแนน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอภิมหาคนจะรั่วด้วยนะครับผม